สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซ็นมือเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัยพิกัด 114 ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือกังปีน้อยสิทธิ์สอนพิชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหล็กก้า BS มวยไทยนะครับพิกัด 127 ปอนด์คู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือกฤษเพชรสันรัตภูมิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัยสอสมหมายพิกัด 126 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือบุสลีสอบุญบิริศส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชายน้อยสิทธิ์โปแก้วพิกัด 107 ปอนด์ต่อ 108 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3คือชกกันวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 นะครับเวลา 12:20 น. โดยประมาณนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยนะครับหรือว่าเพชรดอลล่าอูดนครอุบลนะครับหรือว่านายกการอบจ.อุบลนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัยนะครับหรือว่ากวยบางคอแหลมนะครับชื่อเก่าก็มาเฟิงเกียรติทรงฤทธิ์พิกัด 114 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับประจันขาวเป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัย 16 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับเขาเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับขวาคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นยัดไส้แรงนะครับบูดุดันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เอนนี่มวยไทยนะครับมีสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจโทธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นผู้จัดการนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้คะแนนเทวริต TKP ยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับชก 115 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเปลวสีเงินยออันดามันที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับชก 114 ปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเบิร์ดเดย์สอนรุมนนะครับในศึกจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นชก 112 ปอนด์นะครับ3ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับอย่างแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอัครเดชเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย 23 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลกกาส่วนนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเขาขวางนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับมีคุณมงคลนักเนียมหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้คะแนนเพชรนิลมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับชก 115 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่4นะครับซุปเปอร์แชมป์บูดดี้ชลบุรีพระลิซิ่งที่ราชดำเนินนะครับชก 115 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่1นะครับเพชรนิลมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับที่วันลุมพินีชก 115 ปอนด์นะครับ3ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้2ไฟชนะ1ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง 165 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณ 165 เซนติเมตรนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 60 ไฟส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับเพราะว่าอายุเยอะกว่าน่าจะชกมวยมาก่อนนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณ 55 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ 56-57 กิโลกรัมเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูหนักกว่าด้วยนะครับดูจากไฟล่าสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพระจันทร์ขาวชกไว้ล่าสุดชก 112 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ชก 114 ก็ถือว่าต้องปล่อยๆขึ้นมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอัครเดชไฟล่าสุดชกไว้ 115 ปอนด์วันนี้ชก 114 ปอนด์นะครับก็ดูว่าบีบลงมานิดหน่อยนะครับก็ต้องดูวันชั่งจริงนะครับวันชกจริงว่าน้ำหนักน่าจะชั่งของทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับมาสวยหรือเปล่านะครับถ้ามาสวยก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับเพราะว่าเวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับกระดูกการชกมวยก็ชกมาเยอะกว่าด้วยนะครับวันนี้เบื้องต้นชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัยนะครับกระดูกการชกมวยชกมาเยอะกว่านะครับเวทพิกัดก็ดูใหญ่กว่าถ้าน้ำหนักมาสวยก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัยน่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างพระจันทร์ขาวนะครับเอ็นนี่มวยไทยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัยครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือกลางปีน้อยสิทธิ์สอนพิชัยนะครับหรือว่า PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าพายเงินสิทธิ์สอนพิชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหล็กก้า BS มวยไทยนะครับหรือว่าโต้งตลิ่งชันหรือว่าตอผิวรอพักดีนะครับพิกัด127 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับกลางปีน้อยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย17 ปีสูง170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นศอกคมฟอร์มสดเลยนะครับ4ไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนแพตตี้สอพงษ์อมรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชก 126 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนช่วยชาติชูมารุนฟาร์มที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชก 127 ปอนด์ล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจิรี่นะครับที่ราชดำเนินชก 126 ปอนด์3ฟอร์มหลังสุดชนะรวดทั้ง3ไฟต์ฟอร์มสดเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหล็กกล้าเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับดาร์บี้ไฟเมืองบุรีรัมย์นะครับวัย 19 ปีสูง 175 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ก็5ไฟต์หลังสุดยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ BS มวยไทยนะครับมีคุณบุญสมขันมันนะครับเป็นผู้จัดการนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็มีชนะคะแนนแพตตี้สพงอมรที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับชก 126 ปอนด์หลังจากนั้นก็ย้ำแค้นชนะคะแนนแพตตี้สพงอมรที่เวทีราชดำเนินนะครับชก 126 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนช่วยชาติชูมารูนฟาร์มนะครับที่ราชดำเนินชก 126 ปอนด์นะครับ3ไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับเรียกว่าคู่นี้นะครับฟอร์มนี่สดด้วยกันทั้งคู่นะครับพบกันทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง 170 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 175 เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 70 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 80 ไฟต์นะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 61-62 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ 62 กิโลกรัมนะครับใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูลอยๆกว่านิดหน่อยนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหล็กกล้า BS มวยไทยนะครับดูว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่ากระดูกการชกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะอาศัยความใหญ่นะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านกังปีน้อยศิษย์สอนพิชัยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหล็กกล้า BS มวยไทยครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือกฤษเพชรสันรัตภูมินะครับหรือว่ารัตนพานุส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัยสสมหมายนะครับหรือว่า TBM ยิมนะครับพิกัด126 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกฤษเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่วัย 24 ปีสูง 162 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเตี้ยสั้นเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งศอกคมนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเหลือนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนแก่นพิทักษ์นายปักวิวนะครับที่ราชดำเนินชก 125 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่2นะครับเยลเต้บอมเมิร์ดที่วันลุมพินีนะครับเดียวเต้นี่ก็เป็นชกจากประเทศเบลเยียมนะครับชก 126 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก 126 ปอนด์3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะ 2 แล้วก็สะดุดแพ้ 1 ไฟต์ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัยเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับวัย 25 ปีสูง 168 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับมีคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นผู้จัดการ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก 126 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนสตางค์ทองช5พยัคฆ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชก 126 ปอนด์ล่าสุดนะครับแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนบราซิลเอกเมืองนนท์ที่วันลุมพินีชก 125 ปอนด์นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนสูงนี่ฝ่ายแดงสูง 162 เซนติเมตรส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 168 เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาคนละเป็นร้อยไฟเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ประมาณ 61 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 60-61 กิโลกรัมใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้กระดูกมวยนี่ไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงฟอร์มจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกฤษเพชรสันรัตภูมินะครับกระดูกมวยใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงมีอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงนะครับมีวินาทีทองนะครับฟอร์มก็ดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะสมานชัยส.สมหมายไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกฤษเพชรสันรัตภูมิครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับหรือว่าใบเงินเดชสิงห์ใต้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชายน้อยสิทธิ์โพแก้วนะครับพิกัด107ปอนด์ต่อ108ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อย107ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับต่อย108ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับบุสลีเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัย15 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดตีหน้าแรงนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวนะครับศอกคมช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.บุญมีฤทธิ์นะครับมีเซดอนสุราษฎร์นะครับอุดรนินอุบลนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับเสมอยกเพชรชออาจรบุญนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชก104ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนฉลามชนนงบางสายนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชก105ปอนด์ล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนฉลามชนนงบางสายที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองอีกครั้งนะครับชก109ปอนด์3ฟอร์มหลังสุดนี้ยังไม่ชนะใครนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป2ไฟนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชายน้อยเป็นนักชกจากจังหวัดตรังวัย 16 ปีสูง 172 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บไล่แขนขวางหน้าปั้มตีรุนแรงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติกำธรนะครับมีทางด้านสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจโทที่ระวัตรชูกรนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้านคุณเอกศักดิ์ทองผอมนะครับหรือว่าโพแก้วสอตะวันรุ่งนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชายน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้สดเลยนะครับชนะน็อกยกที่2เสือ CSR ทานสปอร์ตนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชก105ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชก105ปอนด์ล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องเลยนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชก107ปอนด์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับเรียกได้ว่า6ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดทั้ง6ไฟและเป็นการชนะน็อกไปถึง3ไฟเลยนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดเลยนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 165 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 172 เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 30-40 ไฟต์ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ 30-40 ไฟต์ใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณ51กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ50กิโลกรัมนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่าประมาณ1กิโลกรัมครับคู่นี้นะครับชื่อมวยกระดูกมวยนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับดูว่าช่วงหลังๆฟอร์มอาจจะดูเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าผ่านของแข็งๆผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มอาจจะดูเป็นรองฟอร์มไม่ดีนะครับทางด้านวันนี้กระดูกดีกว่าจึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับเรียกได้ว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้ต่อทั้งน้ำหนักและต่อทั้งรูปร่างเลยนะครับและฟอร์มการชกก็ดูเป็นรองด้วยนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วชอบความใหญ่ความยาวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟอร์มสดด้วยนะครับร่างกายน่าจะดูดีกว่าด้วยนะครับกระดูกมวยอาจจะมาที่หลังนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ได้ยาวได้น้ำหนักอีก1ปอนด์นะครับและฟอร์มสดกว่านะครับวันนี้น่าจะอาศัยความยาวนะครับบวกกับร่างกายและฟอร์มที่สดกว่านะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านบุสลีสอบุญวิริศนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชายน้อยสิทธิ์โพแก้วครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัยนะครับดูว่าฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยนะครับกระดูกสถิติการชกมวยชกมาเยอะกว่านะครับเวทพิกัดก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัครเดชต่อแก้วเจริญชัยนะครับคู่ที่2นะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหล็กก้า BS มวยไทยนะครับฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะได้เรื่องกระดูกมวยชกมวยมาเยอะกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหล็กก้า BS มวยไทยนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกฤษเพชรสันรัตภูมินะครับกระดูกมวยนี่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงมีอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงครับอาวุธหนักแรงมีวินาทีทองนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ดูดีกว่านิดหน่อยด้วยนะครับคู่ที่3ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกฤษเพชรสันรัตภูมิส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชายน้อยสิทธิ์โพแก้วนะครับดูว่าฟอร์มสดกว่า6ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดและเป็นการชนะน็อกไปถึง3ไฟเลยนะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับและวันนี้ดูได้ยาวด้วยและได้เปรียบหนักอีก1ปอนด์นะครับคู่ที่4ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชายน้อยสิทธิ์โพแก้วครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ